ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมันหุมนี่ก็มาปักเบ็ดครับ วันนี้ผมค่อยมีเวลาครับ ทำงานด้วยครับ ทำพาเลทอยู่ ก็เลยปักเลยบ่อข้างโกดังนี่แหละครับ ตะกี้ปักเสร็จเดินกลับมา มีตัวกินแล้ว เนี่ย ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าตะกี้เห็นคันเบ็ดนุ่มๆอยู่นะ นี่ อยู่ไหมเนี่ย สักครู่ครับ อ้าวเมื่อกี้ลืมกดถ่ายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ตักขึ้นมาเรียบร้อยแล้วลืมกดถ่าย โอ้ย ทุกทีผมใส่ บ่อนี้ ไซส์นี่โอ้โหสองขีดสามขีดขึ้นทั้งนั้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะหมดตัวหรือเปล่า เพราะว่าตอนใส่ไปก็ไม่ได้ทางครับปักเล่นไว้สี่ห้าคันนะครับ คนงานที่โกดังนี่เขาก็ใส่ด้วยนะครับ ก็เลยบอกเขาได้ถ่ายครับช่วงนั้น งานยุ่งครับ แต่ได้ไปกับไซส์สองขีดสามขีดครึ่งโลไซส์โลครับนี่ มันเป็นไม้ในโกดังนะครับมันมีใครเข้ามากวนนะ แล้วก็บ่อแคบด้วย ตอนใส่ใหม่เนี่ยโอ้โหกินแทบทุกหลังครับ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายครับนะ เพราะว่ามันเนี่ยมัวแต่ทำงานนะครับช่วงแรกๆอะ งานเร่งด้วย เพราะผมก็ไม่ค่อยได้ปักครับในโกดังนี่ เมาแต่ไปปักที่อื่น ตัวแรกมานะครับไซส์นี้ นี่ไซส์ปีแล้วไงลูกมัน นะฮะมันลุ้นนะครับว่าจะได้ไซส์ใหญ่หรือเปล่าครับวันนี้ ปกติมันได้แต่ตัวใหญ่ๆนะครับตัวนี้ ผมว่าจะหมดตัวหรือเปล่าคนงานที่โกดังจะใส่ ไปหมดแล้วหรือเปล่าครับเขาก็ได้ตลอดครับตัวสองตัวได้กันเรื่อยๆ เขาก็ปักไว้สี่ห้าคันนะครับมันก็ได้ไปเรื่อยๆครับตัวสองตัว แต่ตัวนี้อาจจะเสียงดังนะครับ เครื่องจงเครื่องจักรเสียงใดอะไรทำงาน เดี๋ยวรอลุ้นครับเดี๋ยวทำงานไปด้วยดูเบ็ดไปด้วยแล้วครับ มีอาการครับวุ่นวายวุ่นวายเลย
นะ
หลังจากพักเที่ยงกินข้าวมา ลงมาดูอ่ะ
ฮัลโหลขาวๆเขาแล้วน่ะ
โอ้ละละอย่างปักตีเนี่ย โอ้โห
น้ำคุณอะไรด้วยเนี่ยไทยจะตัวใหญ่อะไรนะเนี่ย
โอ้ทะลุเกือบไปบ่เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่อยู่อันนั้นเกินละ
หาที่ตั้งกล้องกันนะครับ ยากนิดนึง อู้หู เกือบพูดหัวไปแล้วกันเนี่ย
กูจ้า โอ้ใจอะไรด้วยน่ะโลปลายว่างั้นน่ะ เอาเล่นดึงอย่างอันเลย เออเอาท่า กินแต่ปลากินแต่ปลา
หนกนวกครับ โอ้ยผักบุ้ง พันเบอร์พันเบอร์ ถอนดีกว่า นี่ครับมาแล้ว โอ้มันพันยังไงเนี่ย กระสวิงครับ ล้างน้ำก่อน โอ้ใส่งามๆนะ โอ้ละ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  โอ้ติดไม่ลึกด้วย ดีไม่หลุด นี่ตัวใหญ่นะครับล้างก่อนเดี๋ยวใส่ถังไว้ อืม นี่ตัวเมื่อเช้าเล็กนิดเดียว เนี่ยปกติจะได้แต่ไซส์นี่ทั้งนั้นเลยครับ ไซส์สองสามขีดขึ้นถึงกิโลอ่ะบ่อนี้นะ ได้ไปเป็นโอ้ ยี่สิบสามสิบตัวแล้วมั้งครับนี่รวมๆจากคนงาน ในโกดังนี่เขาใส่ด้วยนะครับ ลำพังผมก็ได้ประมาณสิบกว่าตัวแล้วเนี่ยไซส์นี้เลยเนี่ย แต่ไม่ได้ถ่ายครับปักแค่สี่ห้าคันอะ ว่า วันไหนบ่ได้ไป ปักเบียร์ข้างนอกก็เอาปักไว้ครับสี่ห้าคันทิ้งนั่นแหละ มันติดกับปดมา กินไปอะไรไป มันก็หมดไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ถ่ายทิ้งไว้ครับ เพราะว่ามันปักเบียร์แค่สี่ห้าคันนะครับก็ได้พอจะทำคลิปก็เลย เรามีเวลาด้วย งานเร่งไงช่วงงานเร่งๆไม่ได้ไปปักเบ็ดข้างนอกอะก็ปักในโกดังนั่นแหละ ก็ได้มาไซส์นี้เลยงามๆทั้งนั้น แต่ช่วงนี้ไม่รู้จะไปปักที่ไหนนะครับหมายข้างนอกไม่ไม่มีปลา มีปลาครับแต่มันไม่กินแล้วข้างนอก ปลาไม่ค่อยกินแล้ว ก็เลยต้องมาปักในโกดังอะไรแทน ทำงานไปด้วย หากับข้าวไปด้วยครับ ดูครับวันนี้จะได้กี่ตัว หลังจาก ที่ตัวใหญ่ตะกี้กินไปนะครับ สักพักฝนก็ตกนะครับ ฝนตกมาเลย เขียด น้ำขึ้นครับเขียดจมน้ำตาย <laughs> โอ้ยเซ็งเลยครับ อ่ะก็ได้ว่าจะเก็บแล้วครับ เก็บแล้วได้ไปสรุปผล กันตรงที่พักนะครับ มาเห็นคันกุ้งคันอะไรอย่างสักตัวเลย น่าจะแบบบักกินแล้วแหละ จะขอเก็บ เบ็ดก่อนนะครับ อือ ยาวจัดลาบครับ ตัวยังย่อยอ่ะ ดูเครียดแล้วนะ โอ้นึกว่าป่ากิน อืมเอาไงทีนี้ นู่ อู้ หลายตัวเตี้ย เจอเรียบร้อยปลาไหลมีเกียร ติดลึกก่อนเนี่ย อืมลึกด้วย โน่ นี่ในปากไว้ไงฮะ เดี๋ยวเก็บก่อน อืม เดี๋ยวหาทางออกก่อน อ๋อนึกว่าป่ากินนะครับ เห็นข้างกองกองอยู่ไกลๆไม่ใช่ เนี่ยผลสรุป สองตัวครับ น่าจะมีเกือบโลแหละสองตัวนี้ พอได้ค่ะพอได้กับข้าวครับ